ทุกผู้ทุกคน มาแลงบ่ฮู้กิ๋นหยัง มาม่าค่ะ แล้วนี่ข้าวเหนียว ได้กิ๋นกับเจ้า กิ๋นข้าวนึ่งออกมาม่าไปก่อน ข้าวเหนียวกับมาม่าค่ะ ใครเคยกินหรอ มันฮ้อนตังเผ็ด ข้าวนึ่งติดมืออะ ใครได้กิ๋นข้าวแบบติดมือค่ะ อันนี้อยากบอกว่า รวมมิตรค่ะ รวมมิตร สองสหาย กิ๋นข้าวนึ่งกับมาม่าเจ้า โล่งคอดีขนาด ใครดูคลิปเวลาไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะเจ้า ข้าวนึ่ง ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย อยากอันใดกิ๋นอันนั้นพี่น้อง กิ๋นกับจิ๊นกับป๋าล่ำไก่เนาะ แมวได้ตัดต่อ ของอร่อยไม่จำเป็นต้องแพง
ไปกิ๋นข้าว
น้ำหอมกิ๋นข้าวลูก กิ๋นหน้าบ้าน อากาศเย็นๆ ควันออกบุ่มๆ พี่น้อง แซ่บหลาย โล่งคอ
ตีนลง
โอ้ย มาม่ากับข้าวเหนียว อิ่มแล้วครับ เหมาะ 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 โอ้ ใครยังไม่ได้กินข้าวต้องขออภัยเด้อ คนหนึ่ง ถ่ายเวลากลางคืน ถ่ายข้างในแสงมันบ่ได้เจ้า ใครบ่เคยกินมาม่ากับข้าวเหนียวลองผ่อเด้อพี่น้อง โอ้ อิ่มเลยอะ มาม่าสองกับข้าวนึ่ง กิ๋นมาม่าบ่ต้องอาหารหรูอะหยังมากมาย อันนี้ใส่พริกเลยค่ะ ลงคลิปอะ บ่ต้องอาหารหรูอะหยังมากมายพี่น้อง อยากอันใดกิ๋นอันนั้น ถ่ายไปเลยเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดมือ เผ็ดบ่พอใส่พริกอีกแล้วนี่เนาะ อากาศเย็นต้องอะไรร้อนๆ